สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นเกม Adventures of Legends นะครับ กด Start เพื่อเริ่มเกมครับผม กดคลิกซ้ายเพื่อโจมตีครับ กด Space Bar เพื่อกระโดดนะครับผม แล้วก็หลอดเลือดทางซ้ายล่างสีเขียวจะเป็นหลอดเลือดของเรานะครับผม หากหลอดเลือดหมดก็จะทำให้ตัวละครตายแล้วก็ game over นะครับผม ส่วนหลอดเลือดสีแดงจะเป็นหลอดเลือดของ monster นะครับ แล้ว เมื่อเราค่าค่าหลอดเลือดเป็นสีขาวนะครับผมก็คือ monster ตัวนั้นก็จะตายนะครับ นี่คือ heal นะครับผมสามารถเดินเดินไปเก็บได้นะครับ แล้วเลือดก็จะเต็มครับ อันนี้เป็นประตูเพื่อไปยังด่านต่อไปนะครับผม ประตูเพื่อไปยังด่านที่สองนะครับ เมื่อมาถึงด่านที่สองนะครับ ให้เราฆ่า monster ให้หมดนะครับผม ซึ่ง monster ก็จะมี monster ตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่ระดับความยากของแต่ละแต่ละด่านนะครับผม ไปประตูต่อไปครับ <coughs> นะครับ จะสังเกตได้ว่า monster จะตีแรงขึ้นนะครับผม เสร็จปุ๊บไปยังด่านต่อไปครับ ซึ่งเกม Adventures of Legends นะครับ เป็นเกมแนว เอาชีวิตรอดนะครับผม แล้วก็ ตัวเกมเป็นสามมิตินะครับผม ครับหลังๆ monster ตีแรงมากครับผม เสร็จแล้วครับก็จะเป็นด่านของบอสนะครับผมก็จะเป็นผู้ไล่ล่านะครับบอส อ่าผู้ไล่ล่าจะไม่สามารถตายได้นะครับผม เขาจะไล่ตัวละคร player จนถึง ทางออกนะครับผม ซึ่งเราก็ต้องหาทางออกเพื่อ ผ่านด่านนั้นให้ได้นะครับผม ซึ่งผู้ไล่ล่าจะตีแรงมากครับผม นะครับ ระหว่างทางในการหนีก็จะมีอุปสรรคนะครับ แล้วก็จะมีฮิวบางจุดให้เก็บ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราจะสามารถเก็บฮิวได้ และเลือดเราก็จะกลับมาเต็มนะครับผม เพื่อให้ไม่ยากเกินไปในการเล่นเกมนะครับผม เสร็จปุ๊บเมื่อถึงทางออกก็จบเกมนะครับผม ครับก็ขอ จบการแนะนำการเล่นเกม Adventures of Legends ไว้เพียงเท่านี้ครับ ผมครับ